เลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดบัญชีกับทาง Broker XM นะครับเนื่องจากในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปนี้ XM ได้มีการอัปเดตนะครับในส่วนของตัว ยู ไอ ใหม่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาเว็บไซต์รวมไปถึงแอปพลิเคชันนั้นมีความแบบว่าแตกต่างจากของเดิมโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งมันก็สร้างความสับสนให้กับใครหลาย ๆ คน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปิดบัญชีแบบใหม่ไปพร้อม ๆ กันสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ เราอาจจะต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน XM ไปก่อนนะครับ ชื่อว่า XM Trading Point ตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ในตัวของ App Store ถ้าเป็นแพลตฟอร์มของ iPhone ถ้าเป็นของทาง Android เนี่ยก็จะอยู่ในพวก Play Store ก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับ ชื่อเดียวกันนะอ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อน สมมุติว่าเราเข้ามาที่หน้า Play Store นะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ เราจะสามารถนะครับที่จะกดเครื่องหมาย Search นะครับหรือว่าค้นหาได้ กด หนึ่ง ครั้งแล้วก็พิมพ์คำว่า XM ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะเจอตัว XM เนี่ยโผล่ปรากฏขึ้นมานะ เขียนว่า XM Trading Point ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตั้งแล้วยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวลองทำดูไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการเปิดบัญชีผ่านในแอปพลิเคชันมือถือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันว่าทำอย่างไรนะอ่ะมาดูกันนะครับ โอเคอ่าเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว พอดีว่าผมเนี่ยติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องดาวน์โหลดนะ แค่อัปเดตก็พอ กดเปิดได้เลยตัวนี้นะครับ เมื่อกดเปิดปุ๊บเนี่ยหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมีคำว่า get start ก็คือเริ่มต้นเลยนะ หรือถ้าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็กดล็อกอินได้เลย ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ แต่สมมุติว่าผมเป็นคนที่ยังไม่มีบัญชีมาก่อนเลย ดังนั้นเราจะกด get start กันไปครับ นี่เลยครับ มาถึงก็โปรโมชั่นใหม่ก่อนเลยนะครับ ผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โบนัสนะ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนว่ามันมันก็จะแล้วแต่ช่วงนะครับ ช่วงเวลาที่นักลงทุนได้มาดูคลิปวิดีโอดังกล่าวโปรโมชั่นโบนัส ห้าร้อย เหรียญเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ Country of Residence ก็คือที่อยู่ของเราเลือกเป็นประเทศไทยได้เลย บางคนบอกว่า โอ้ยคุณค่าพี่งงจะเลยภาษาอังกฤษเปลี่ยนได้ไหม ได้สิครับ บริเวณมุมด้านบนตรงนี้เป็นเครื่องหมายธงชาติ เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะ อ่านี่ผมเปลี่ยนละ ภาษาไทยนะครับ อีเมล อีเมลก็คือจะเป็นอีเมลที่เรายังไม่เคยมีนะครับ สมมุติว่าผมยังไม่มีบัญชีแล้วกันนะ ก็จะใส่เป็นอีเมลไปนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้เคยใช้หรือยังนะ เดี๋ยวผมขอทดสอบดูก่อนนะครับทุกท่านต้องจดจำรหัสผ่านของตัวเองให้ดีๆนะครับ บางคนชอบทักมาหาผมแล้วบอกว่าคุณช่วยพี่หน่อยค่ะ พี่เข้าแอปพลิเคชัน XM ไม่ได้ ไม่รู้ว่ารหัสผ่านคืออะไร คุณช่วยเข้าให้พี่หน่อย อุ้ย ตายเลยครับ รหัสผ่านนี่จะมีแค่เราเท่านั้นที่รู้นะ เพราะว่าเราเป็นคนตั้งเอง โบรกเกอร์ไม่ได้ตั้งให้ด้วยครับ ก็พยายามตั้งให้แบบว่าจำง่ายๆนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อุ๊ย กดผิด โอเคนะครับ ในส่วนของตัวข้อกำหนดนะครับ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ามันจะต้องมีความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวเลย มีตัวเลขอย่างน้อยด้วยหนึ่งตัว มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษภาษาไทยได้ไหมไม่ได้เลยนะครับ ย้ำนะ ภาษาไทยไม่ได้เลย ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยต้องมีทั้งพิมพ์เล็กด้วย พิมพ์ใหญ่ด้วย มีตัวเลขด้วย แล้วก็อักขระพิเศษพวกนี้ครับ แต่ผมแนะนำใส่เป็นตัวแอดก็ได้นะ จะได้จำง่ายหน่อยนะครับ ทีนี้ นักลงทุนเห็นอะไรตัวนี้ไหม ตัวเล็กๆตัวนี้แหละครับ เขาเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ ตัวนี้เป็นสำคัญเลยครับ ผมจะให้นักลงทุนลองกดคำว่าป้อนที่นี่ดู กดไปเพื่ออะไรครับ กดไปเพื่อที่เราจะใส่รหัสพันธมิตรนะ เอานิ้วแตะหนึ่งครั้ง อธิบายสั้นๆก่อน แตะเพื่ออะไร ตัวของรหัสพันธมิตรตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคือเราเอาไว้ใส่โค้ดจาก ไอ บี แต่ละท่าน ซึ่ง ไอ บี แต่ละท่านที่ทำกับ XM หรือว่าโบรกเกอร์ต่างๆ เขาก็จะมี partner code ที่มันแตกต่างกันไป แล้วใส่แล้วพี่จะได้อะไร นั่นคือคำถามที่ดีครับ ถ้าเกิดว่าเป็น partner code ของผมเนี่ย เวลานักทุนใส่เข้าไปนะครับ บัญชีการเทรดของนักทุนทุกคนจะกลายเป็นบัญชีพิเศษเลย คือเทรดปุ๊บ มันก็จะมีเงินกลับคืนไป ซึ่งเป็นเงินจริงๆ ไม่ใช่โบนัส สามารถถอนออกมาได้ เอาไปเทรดต่อก็ได้ครับ เพราะว่านั่นมันคือเงินจริงๆนะครับ วิธีการใส่ก็คือพิมพ์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษง่ายๆเลยนะครับ K R U P A O หนึ่ง สอง สาม จบครับ นักทุนจำโค้ดตรงนี้หรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้นะ เวลาเราเปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา คือหลังจากที่เรามีบัญชีกับ XM แล้วเนี่ย เราสามารถเปิดบัญชีเสริมเพิ่มได้เป็น สิบ เลยครับ พอเวลาเราเปิดมาเป็น สิบ ปุ๊บ เราใส่ Partner Code ทุกครั้ง ทุกบัญชีเทรดของนักลงทุนก็จะได้รับสิทธิ์รีเบตเงินคืนเช่นเดียวกันครับ กดติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ถามว่าเอ้ยคุณแล้วพี่ไม่ใส่ได้ไหม ได้ครับ ถ้าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าบัญชีนักลงทุนก็จะเป็นบัญชีทั่วไปเหมือนของคนอื่นนะ ที่เวลาเทรดแล้วมันก็จะได้ลุ้นแค่กำไรกับขาดทุน แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นเงื่อนไขผูกมัด มีสัญญาหรือข้อบังคับอะไรใดๆทั้งสิ้น นักลงทุนจะใส่ก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่ partner code ของคนอื่นก็ได้ที่เขาให้สิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษกับนักลงทุนมากกว่า ผมพูดชัดเจนเลยนะครับ ทุกคนต้องใส่หรือทำอะไรก็ได้ครับ ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดนะ ไม่จำเป็นต้องมายึดติดกับของผมแล้วกัน ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับ กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค นี่ทีนี้เวลามันเด้งมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลไปยังอีเมลของเรานะ ก็กลับไปที่อีเมลนะครับมาดู Gmail กันนะครับว่ามีข้อความมาไหมอ่ะนี่นี่มีครับ มี เห็นไหมฮะ จะมีข้อความเขียนว่ายืนยันอีเมลของท่านกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดสีเขียวนะ ยืนยันอีเมล นี่มันก็จะกลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันเหมือนเดิมครับ จากนั้นรอสักครู่เดียวนะ พอดีผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็ มันอาจจะมีความช้านิดหนึ่งครับ นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุน แต่ทีนี้ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาลงลึกรายละเอียดบัญชีนะ เราจะไปทำการยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับ ผมกดเสร็จแล้วก่อนนะ ปึ๊บ นี่ มาละยืนยันตัวตนละครับ เราก็ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นหมายเลขมือถือของผมนะ ซึ่งนักลงทุนก็จดไว้ได้ มันเป็นเบอร์โทรผมเองเนี่ยแหละนะครับ สามารถโทรหาได้เหมือนกันเผื่อมีปัญหาอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ใต้ ไอ บี ผมหรืออะไรฮะ ถ้าเป็นนักลงทุนเราถือว่าเราช่วยกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ส่วนใหญ่มักจะโทรไม่ติด เพราะอะไรครับ ผมมักจะปิดเครื่อง บางทีต้องเอาเจ้าตัวเล็กเข้านอนก็เลย ไม่สามารถเปิดมือถือได้ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวหาเบอร์โทรตัวเองก่อน ผมก็จำเบอร์ไม่ได้เหมือนกันพอดีมีหลายเครื่อง โอเค เจอแล้วนะครับ ศูนย์ หก เอาขอกดติ๊กก่อน ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า ศูนย์ ได้ไหมอ่ะ กดรับรหัสเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรารอรหัสก่อนนะ เขาจะส่งไปที่มือถือเรานั่นแหละครับ จะว่าไปแล้วมือถือผมอยู่ตรงไหนแล้ว message อ่ะเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วครับ อ่ะใส่เลยนะครับ ได้รับ มันจะอยู่ในข้อความมือถือนะครับ โอเค กดยืนยันเลย เอาละทีนี้ก็มาใส่ชื่อกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกคนนะ ย้ำนะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้เลยนะครับอ้อข้อควรระวังนะ เวลานักจะกรอกชื่ออะไรก็ตามแต่ แนะนำเลยครับ หยิบบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองขึ้นมาก่อน เพราะอะไร ข้อมูลเนี่ยมันควรจะตรงกับในบัตรประชาชน เวลายืนยันตัวตนเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่งั้นละยุ่งเลยนะครับ ผมก็จะใส่ พอดีผมเคยมีบัญชีแล้วรอบนี้ก็เลยเอาบัญชีของภรรยานะครับมาใช้ โอเค ชื่อกลางไม่มีนะ ชื่อกลางคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีชื่อกลางกันก็ข้ามไปครับ โอเค วันเดือนปีเกิด อืม เกิดปีอะไรเลยทีนี้ โอเคนะครับ อืม โอเค ดำเนินการต่อไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ที่อยู่ควรจะตรงกับในบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะ เวลายืนยันตัวตนจะได้ไม่มีปัญหาครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำการเซ็นเซอร์ข้อมูลส่วนตัวพวกนี้เอาไว้นะครับ ขออภัยผมลืมไปว่าเราจะต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะงงเอา อำเภอเมืองนะครับ ที่อยู่นี่เป็นชื่อหมู่บ้านก็ได้นะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ โอ้พิมพ์แค่ที่อยู่พิมพ์แค่ชื่อหมู่บ้านปุ๊บมันมันเด้งขึ้นมาให้เลยนะครับเนี่ย โอเคทีนี้กดดำเนินต่อไปได้เลย มาเพิ่มข้อมูลของนักลงทุนกันนะครับท่านเคยศึกษาด้าน Forex มาก่อนไหมอย่างต่อเนื่องครั้งโอเคกดใช่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเคยศึกษามาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ก็กดไม่ใช่ก็ได้นะ ยืนยันตัวตนนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องไปเซลฟี่กันแล้วนะครับถ่ายเอกสารนะมาดูกันนะตัวนี้ ไหนดูสิมันจะขึ้นหน้าตาแบบไหน อ่ากดโอเคติ๊กฉันยินยอม อะไรมั่งเนี่ยเลือกเอกสารนะเอาเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกันด้านหน้า โอเคกด allow นะอนุญาตนะครับ มาดูกัน หลีกเลี่ยงแสงหลีกเลี่ยงเบอร์ ปึ๊บได้ไหม โอเคนะครับกดยืนยันได้เลยครับผม เขาน่าจะกรอกข้อมูลให้เราเลยนะตอนนี้มันสะดวกมากเลยนะครับเขาสแกนนะ นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ให้ภรรยาผมนั้นสแกนใบหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันที่อยู่อาศัยครับซึ่งเขาก็จะมีอธิบายเรียบร้อยเลยนะครับเป็นภาษาไทยว่าเราสามารถใช้อะไรได้บ้างแต่ของผมขอเลือกเป็น ในส่วนของพวกบิลค่าน้ำค่าไฟแล้วกันนะเอาที่มันตรงกับชื่อที่อยู่ของเราครับย้ำนะครับพยายามนะให้ข้อมูลตรงกันทั้งหมดครับมันจะได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเอกสารสักครู่เดียวนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาเป็นบิลค่าไฟเนี่ยแหละครับแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะนักลงทุนนะพอดีมันมีแต่ชื่อผมเนี่ยแหละแต่พอดีอันนี้มันเป็นบัญชีแบบของภรรยาเขาเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ โอเคส่งไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยว XM ก็ส่งอีเมลกลับมาแจ้งเองครับว่าเอกสารคุณไม่ผ่านนะ <laughs> นะครับลองดูก่อน ตรวจสอบสถานะเนี่ยอันนี้ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับถ้าปกติแล้วเวลาตรวจสอบสถานะถ้าเกิดว่ามันผ่านเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีอะไรแจ้งเตือนกับเรามาแล้วนะครับซึ่งโดยปกติแล้วจะใช้เวลาไม่นานครับหลังจากนี้อ่ะกดปิดไปนะนี่นักลงทุนจะเห็นว่ามันเหลือสีเขียวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเสริมตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเวลาที่เราอยากจะทำการเสริมบัญชีจริงขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอใน part ที่สองตรงนี้ว่าเราต้องทำอย่างไรนั่นทุกดูครับตรงนี้จะเห็นเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายที่เป็นพวก กระเป๋าเนี่ยหรือว่าเป็นพอร์ตของเรานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่เรายืนยันตัวตนเสร็จไปที่เรียบร้อยเนี่ยมันจะมีปุ่ม ที่เป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งเราสามารถทำการเสริมบัญชีจริง ก็คือบัญชีเทรดนั่นแหละ เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับ ก็สามารถกดได้เลยนะ แล้วเวลาที่เราจะเสริมบัญชีจริงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยขั้นตอนมันจะง่ายมาก เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกับผมในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับการเปิดบัญชีกับทาง XM ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน ถ้าสมมติลองดูแล้วนะครับอ่ะกดปิดไปนิดนึงนะฮะ เอกสารอยู่ในระหว่างตรวจสอบมาตรวจสอบสถานะกดอีกสักรอบหนึ่งสิเป็นยังไงบ้าง อันนี้ยังตรวจไม่เสร็จนะครับ วันเสาร์ที่ผมทำคลิปก็จะช้านิดหนึ่ง โดยปกติถ้ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ยเขาก็มักจะส่งข้อความมาที่อีเมลของเรานะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ ปิ้ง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 นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ